สรุปผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง Performance Agreement พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางมัจฉาเมฆา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอวารินชำราบ ได้แสดงเจตจำนงในการทำข้อตกลงการพัฒนางาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โดยได้ดำเนินการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีส่วนร่วมกับครูและบุคลากรทางการศึกษา วางแผนการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน และดำเนินการตามแผน มีการพัฒนาจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้ทันสมัย และสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีการนิเทศติดตามผลการใช้หลักสูตรอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สอง ด้านการบริหารสถานศึกษา ได้บริหารการศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ และด้านการบริหารงานทั่วไป ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และหลักการบริหารบ้านเมืองที่ดี บริหารกิจกรรมการเรียนการสอน และส่งเสริมให้มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ตามแนวทางการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์การบริหารเชิงรุก ในระดับพื้นที่ครอบคลุมทุกตำบล คำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า โดยมีแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงาน มีการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรมีส่วนร่วมในการบริหารงาน เพื่อให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ร่วมกับครู ผู้เรียน ชุมชน และภาคีเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย โดยการจัดทำข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา การให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะมาใช้ในการพัฒนาการบริหารสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนารูปแบบการอ่านเชิงรุก เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต สกรระดับอำเภอวารินชำราบ จากสภาพปัญหาคุณภาพการศึกษาของสกรระดับอำเภอวารินชำราบ ที่มีผลสัมฤทธิ์ของการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด มีระดับคะแนนเฉลี่ยรวมทั้งสามระดับ ไม่ผ่านค่าเป้าหมายขั้นต่ำ และผู้เรียนยังขาดความตระหนักในการอ่านและการเรียนรู้เพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้ารับการทดสอบ จากข้อมูลข้างต้น ข้าพเจ้าจึงได้คิดค้นแนวทางพัฒนาโดยกำหนดเป็นประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนารูปแบบการอ่านเชิงรุก เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของผู้เรียน ซึ่งการพัฒนารูปแบบการอ่านเชิงรุก ถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะช่วยให้ผู้อ่านมีส่วนร่วมกับเนื้อหาในเชิงลึกมากขึ้น รวมถึงการกระตุ้นการคิดวิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูลใหม่ ทำให้เกิดความเข้าใจที่ยั่งยืนมากกว่าการอ่านแบบผ่านๆ การอ่านเชิงรุก เน้นการตั้งคำถาม การสรุปประเด็นสำคัญ การจดบันทึก และการเชื่อมโยงเนื้อหากับความรู้ที่มีอยู่เดิม สิ่งเหล่านี้ช่วยให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับสถานการณ์ต่างๆได้ดียิ่งขึ้น ประกอบกับการจัดกระบวนการเรียนรู้ของครู การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การมีระบบติดตามช่วยเหลือผู้เรียน ตามแนวทางการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ ส่งผลให้สกรระดับอำเภอวารินชำราบ มีผลคะแนนเฉลี่ยการทดสอบระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต รวมทั้งสามระดับเพิ่มมากขึ้น ดังนี้ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรระดับอำเภอวารินชำราบ มีผลคะแนนเฉลี่ยรวมทั้งสามระดับคือ สามสิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ คะแนน มีคะแนนเฉลี่ยสูงขึ้น จากครั้งที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่ากับ หนึ่งจุดสองศูนย์ คะแนน จากผลการดำเนินงานดังกล่าว ทำให้ผู้เรียนของสกรระดับอำเภอวารินชำราบ มีความรู้ ทักษะ และมีผลคะแนนเฉลี่ยเพิ่มมากขึ้น เป็นไปตามแนวทางการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ซึ่งผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ในการศึกษาต่อ หรือปรับประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ